สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TAT Talk นะครับ เอาความรู้ดีๆ บทความดีๆ ที่เกี่ยวกับการพัฒนาการเทรดเอามาฝากเพื่อนๆเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ผมไปเจอหนังสือมาเล่มหนึ่งนะครับ ชื่อ Fooled by Randomness แปลเป็นไทยเนี่ยยากมากเลย แต่ที่ผมพยายามแปลนี่ก็คือเทรดดีฝีมือหรือแค่สุ่ม มันพูดถึงระบบสุ่มที่ส่งผลต่อการเทรดของเรานี่แหละ รายละเอียดจะเป็นยังไง เข้าไปชมด้านในกันนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาโบรกเกอร์ดีๆนะครับ IC Market ผมใช้โบรกเกอร์นี้มา เก้า ปีแล้วด้วยกันนะครับ เป็นโบรกเกอร์สัญชาติออสเตรออสเตรเลียมาตรฐานระดับโลกเลย มีบัญชี อี ซี เอ็น ให้ใช้ด้วย อี ซี เอ็น ดียังไง ทำไมเทรด Forex ต้องใช้ อี ซี เอ็น เพื่อนๆเข้าไปดูในคลิปได้เลยเนาะ ผมทำเป็น playlist ชื่อโบรกเกอร์เอาไว้ให้แล้ว เล่าถึงระบบการทำงานเบื้องหลังของโบรกเกอร์ ระบบของตลาด Forex ดูเป็นความรู้ไว้ก็ได้ ไม่ไม่อยากเปลี่ยนโบรกเกอร์ไม่เป็นไรเลย แต่ถ้าอยากจะสนับสนุนช่องสมัคร IC Market ผ่านลิงก์ของผมใต้คลิปได้เลยนะครับ และ IC Market เขาได้รับรางวัลโบรกเกอร์ยอดเยี่ยมประจำเอเชียแปซิฟิกปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ อันนี้จัดอันดับโดย TradingView ก็การันตีมาตรฐานและความเชื่อมั่นให้เราได้ และความเชื่อมั่นให้เราได้อีกประมาณหนึ่งเลยนะครับ ถ้าใครสนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิป ถ้าสมัครแล้วทักมาบอกผม ผมมีกลุ่ม thank you video นะครับ เอาไว้ขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนช่องผ่านการสมัคร IC Market นะครับ ข้างในเป็นคลิปวิดีโอที่แชร์เทคนิคการเทรดนะครับ มี สาม ซีซั่นด้วยกัน สามสิบ กว่าคลิปแล้วนะครับ เอาออเดอร์มาให้ดูไม้ต่อไม้เลย ระบบเทรดของผมคิดยังไงออกแบบยังไง เพื่อนๆเอาไปต่อยอดกันได้นะครับ อย่าลืมนะครับ สมัครแล้วทักมาบอกผมนะสำหรับหนังสือเล่มนี้นะครับ เขาจะบอกเขาบอกว่าเป็นหนังสือที่เปลี่ยนมุมมองของคนนับล้านเลยนะ ที่มีต่อโชคชะตา แล้วก็ความสำเร็จ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโลกของการเงินการลงทุนนี่แหละนะครับ หนังสือเล่มนี้ชื่อ Fooled by Randomness นะครับ เขียนโดยคุณนัสซิม นิโคลัส ชื่อหนังสือเนี่ยจริงๆแปลไทยเขาก็แปลมาสวยอยู่แล้วเนาะ แต่ผมอยากแปลให้เพื่อนๆเข้าใจ ผมก็เลยใช้คำว่าเทรดดี มีฝีมือหรือแค่สุ่ม สำหรับเนื้อหาในวันนี้มันคงอธิบายยากนิดนึงนะ ผมค่อยๆอธิบายไปแล้วกันนะ เพื่อนๆค่อยๆตามไปแล้วกันนะ ถ้าใครฟังไม่รู้เรื่องเข้าไปฟังอีกหลายๆรอบได้นะครับ มารู้จักคุณนัสซิมกันหน่อยดีกว่านะครับ นัสซิม นิโคลัส ทาเลบนะฮะ เดี๋ยวผม เรียกเขาว่าคุณทาเลบดีกว่าเนาะ สำหรับคนนี้นะครับก็ไม่ใช่นักเขียนธรรมดาธรรมดาเนาะ แต่เขาเป็นนักคณิตศาสตร์ เป็นนักนักปรัชญา และที่สำคัญเขาเคยเป็นอดีตเทรดเดอร์มืออาชีพใน Wall Street มาด้วย ทาเลบเนี่ยเติบโตมาในเลบานอน ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยสงครามกลางเมืองนะครับช่วงนั้น ซึ่งประสบการณ์ตรงนี้มันทำให้หล่อหลอมให้ตัวเขาเองเนี่ยมีความสนใจและก็หลงไหลในเรื่องของความน่าจะเป็น และก็ความไม่แน่นอนนะครับ เพราะว่าจะเกิดระเบิดที่ไหนจะจู่โจมเมื่อไหร่ จะยิงกันเมื่อไหร่เนี่ยเขาไม่รู้เลย แต่รู้อย่างเดียวก็คือสถานการณ์ความไม่แน่นอนเนี่ยมันมีอยู่ในประเทศเต็มไปหมด หลังจากนั้นตัวเขาเองเนี่ยก็ย้ายมาเรียนในฝรั่งเศส แล้วก็เรียนไปเรื่อยๆ จนจบปริญญาเอกเลยนะ โดยมาต่อที่อเมริกานี่แหละ แล้วก็เข้าสู่วงการ การตลาดการเงินที่ Wall Street ส่วนตอนนั้นตัวเขาเองเนี่ยก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านตลาด Derivative หรือตัวตลาดอนุพันธ์เนาะ แล้วก็ตัว Option ซึ่งเป็นตลาดที่ขึ้นชื่อเรื่องความผันผวนสูงมากๆเลย แล้วก็ตลอดหลายปีนะครับที่ตัวทาเลบเนี่ยได้อยู่ในตลาดการเงิน เขาได้เห็นปรากฏการณ์ซ้ำๆขึ้นอย่างหนึ่ง ก็คือคนจำนวนมากเนี่ยทั้งนักลงทุนเองหรือนักวิเคราะห์ มักจะเข้าใจผิด เกี่ยวกับการสุ่มหรือตัวแรนดอมเนี่ยเนาะ โดยตัวเขาเองเขาเชื่อว่า ในตลาดการเงินเนี่ยมีคนแค่ไม่กี่คนเท่านั้นเองที่เข้าใจแนวคิดในเรื่องของความน่าจะเป็นในระดับทฤษฎีนะ แล้วก็ยิ่งน้อยลงไปอีกที่จะเข้าใจผลกระทบที่แท้จริงในโลกแห่งความเป็นจริง ก็หมายความว่าคนที่จะเข้าใจทฤษฎีเรื่องความน่าจะเป็นเนี่ยก็มีน้อยอยู่แล้ว คนที่ไม่รู้ว่ามันส่งผลกระทบต่อการเทรดหรือโลกการเงินยังไงก็ยิ่งน้อยเข้าไปอีก หนังสือเล่มนี้ก็เลยเป็นเหมือนความพยายามของคุณทาเลบเนี่ยที่จะอธิบายว่าโลกเนี่ยมันถูกครอบงำด้วยความสุ่ม ความแรนดอม ซึ่งตัวนี้มันหลอกเราได้ยังไงหนังสือเล่มนี้เขาเลยจะอธิบายเรื่องนี้ ตัวทาเลบเองเนี่ยบอกว่าตัวทาเลบเองบอกว่าหนังสือเล่มนี้มันคล้ายๆกับเขาเขียนเรียงความส่วนตัวแล้วกัน <laughs> ที่มาจากประสบการณ์ตรงของเขาในการพยายามต่อสู้กับความสุ่ม แล้วก็อารมณ์ที่เกี่ยวข้องกับผลลัพธ์เชิงสถิติ แล้วก็เขาพยายามจะอธิบายว่าอารมณ์ที่มันเกี่ยวข้องกับผลลัพธ์เชิงสถิติเนี่ยมันเกี่ยวโยงกันยังไง เขาไม่ได้พยายามทำให้หนังสือเล่มเนี่ยเป็นตำราวิทยาศาสตร์ แต่ว่าเขาเขียนขึ้นมาเพื่อความสนุกส่วนตัวนะครับ แล้วก็หวังว่าผู้อ่านเนี่ยจะเพลิดเพลินกับมัน หนังสือเล่มนี้ยังเป็นจุดเริ่มต้นของหนังสือที่เขาเขียนต่อๆมาอีกหลายเรื่องนะครับ เช่น Incerto Series หรือ The Black Swan หรือชื่อคุ้นๆกันอีกเล่มอีกเล่มหนึ่งก็คือ Skin in the Game นะครับ อันนี้ผมยังไม่เคยอ่านเลยเนาะ แต่คุณทาเลบบอกว่าสิ่งหนึ่งที่เขาค้นพบหลังจากเขียนหนังสือเล่มนี้เสร็จก็คือเหตุการณ์ในอดีตเนี่ยที่ผ่านมานะมันมักจะดูเป็นการสุ่มน้อยกว่าที่มันเป็นจริงเสมอ หรือที่เราเรียกกันว่า hindsight bias นั่นเองก็คือมันออกมาแล้วอะผลมันออกมาแล้วเรารู้อยู่แล้ว มันก็เลยดูว่าตลาดเนี่ยที่ผ่านมามันไม่ได้สุ่มหรอก มันมีที่มาที่ไป อันเป็นผลให้เกิดเทคนิคอลทั้งหลายนั่นเอง แต่จริงๆคุณทาเลบกำลังจะบอกว่ามันก็สุ่มพอๆกันกับที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตนั่นแหละ แต่เราเนี่ยมีทฤษฎีหรือมีความที่จะอธิบายเรื่องที่มันเพิ่งเกิดมาเท่านั้นเอง พูดมาถึงตรงนี้เพื่อนงงไหม ถ้างงลองกลับไปฟังกันอีกทีนะครับ ผมพยายามเรียบเรียงให้มันเข้าใจง่ายแล้ว โอเค กลับมาที่คำถามหลัก ถ้าเราบอกว่าฝีมือกับโชคหรือดวงเนี่ยนะเราจะสามารถแยกมันออกได้จริงๆหรือเปล่า อันนี้เป็นคำถามสำคัญที่ทาเลบตั้งขึ้นมา แล้วก็เป็นหัวใจของหนังสือเล่มนี้ก็คือเราจะมั่นใจได้ยังไงว่าความสำเร็จของเราเนี่ยมันมาจากความสามารถจริงๆที่มันไม่ใช่โชคหรือดวง ในโลกที่ซับซ้อนอย่างตลาดการเงินเนี่ยการแยกแยะระหว่างโชคกับทักษะของเราเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมาก เขาใช้คำว่าท้าทายมาก ผู้คนมักจะอ้างเหตุผลย้อนหลังก็คือ Hindsight bias นั่นแหละ ก็คือเกิดขึ้นมาแล้วแล้วค่อยอธิบายมัน อธิบายความสำเร็จว่ามันเป็นผลมาจากความสามารถของตัวเอง ในขณะที่ความล้มเหลวเนี่ยมันเกิดจากปัจจัยภายนอก หรือว่าดวงไม่ดีโชคร้าย เขาถามเราว่าเราเคยเห็นไหมที่มองย้อนกลับไปในการลงทุนหรือว่าการเทรดของเรานะ แล้วก็คิดว่าโอ้โห ตอนนั้นตัวเราเองเนี่ยเก่งจังเลยที่ตัดสินใจแบบนั้น หรืออีกมุมหนึ่ง ตัวเราเองเนี่ยทำไมไปพลาดกับเรื่องง่ายๆแค่นี้เอง ไม่ว่าจะคิดยังไง เขาบอกว่านี่แหละครับคือการหลอกตัวเองที่ทาเลบกำลังพูดถึงอยู่ ไม่ว่าจะพูดยังไงทั้งสองคำพูดเนี่ยมันคือการพูดทำเหมือนว่าตัวเองรู้ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ แล้วพอมันเกิดขึ้นว่าโอ๊ยไม่น่าไปทำแบบนั้นเลย เอ้ยหรือว่าก่อนหน้านี้เก่งจังเลยที่ทำแบบนี้ ทาเลบกำลังจะเน้นจุดนี้นะว่าตอนที่เรารู้สึกอยู่ตอนนี้คือการที่เราพยายามหลอกตัวเองอยู่ มาดูตัวอย่างแรกที่ทาเลบเสียดสีเอาไว้ได้เจ็บปวดนะครับ เขาจะพูดถึงหลักการของการสุ่มนะฮะโดยให้ชื่อมาตินเนี่ยเป็นตัวละครตัวหนึ่ง เขาให้ชื่อตอนนี้ว่ามาตินลิงจอมแม่น โดยเขาให้เราจินตนาการว่ามาตินเนี่ยเป็นลิงตัวหนึ่งนะฮะที่กำลังจะโยนลูกดอกเลือกหุ้นจาก SET Index ก็ได้นะแล้วก็มาตินเนี่ยเลือกมาสามบริษัท ก็คือปาลูกดอกเข้าไปสู่ที่เป้าเพื่อเลือกชื่อหุ้นนะ ซึ่งเลือกมาได้สามบริษัท แล้วสามบริษัทเนี่ยปรากฏว่าณปลายปีทำกำไรได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ โดยที่ SET Index เนี่ยโดยรวมลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ เขาบอกว่ามาตินเนี่ยภาคภูมิใจในการเลือกหุ้นของเขาอย่างมากเลย แล้วก็พยายามอธิบายว่าเขาเลือกหุ้นนี้มาอย่างไร วิธีการเลือกหุ้นของเขาเองเนี่ยเขามีระบบที่เป็นเขาเรียกว่าระบบเทพอัจฉริยะ ทั้งๆที่เป้าเนี่ยหมุนไปเรื่อยๆเนาะ มาตินก็ยังโยนเข้าเป้าใช้วิถีความเร็วลมเท่านี้ วิธีการโยนเท่านี้ หรือบางทีก็พูดไปถึงว่าการเตรียมตัวว่ากินอะไรก่อนที่จะไปโยนนะ ซึ่งตัวมาตินเองก็ภูมิใจมากกับผลตอบแทนที่เขาได้ แล้วมาตินเนี่ยก็ได้เล่าให้กับเพื่อนที่เป็นลิงของเขาฟัง เกี่ยวกับระบบของเขากลยุทธ์อย่างเป็นวรรคเป็นเวรเลย ตัวทาเล็บกำลังจะบอกอะไร เขาบอกว่าความสำเร็จของมาตินเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากเลยของ bias ของคนที่รอดชีวิต ก็คือเรามักจะเห็นเฉพาะคนที่รอดชีวิต มองเห็นเฉพาะคนที่ทำผลงานได้ดี เหมือนมาตินที่ปาลูกดอกโดนหุ้นทำกำไรได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่เราจะไม่เคยได้ยินเรื่องราวของมาตินตัวอื่นๆที่ปาลูกดอกพลาดไปโดนหุ้นที่ขาดทุนเลย ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยจากสถิติเนอะลิง สองพัน ตัวก็จะมีประมาณ ห้าสิบ ตัวที่ได้กำไรเหมือนมาตินจอมแม่นนี่แหละ ก็คือได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ หรือว่าดีกว่านั้นด้วยความบังเอิญ ด้วยความสุ่มเนี่ยแหละ แล้วเขาบอกว่าไอ้ห้าสิบ ตัวที่ได้กำไร สิบสองเปอร์เซ็นต์ นี่เนาะ ก็มักจะมีตัวหนึ่งที่ออกมาเขียนหนังสือเกี่ยวกับกลยุทธ์ตัวเองขายด้วย <laughs> ซึ่งทั้งที่มันเป็นความบังเอิญล้วนๆ ทีนี้ตัวทาเล็บเองนะครับยังยกตัวอย่างข้อสมมุติฐานที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งก็คือสมมุติเรามีนักลงทุนอยู่ หนึ่งหมื่น คนที่แต่ละคนมี ทักษะในการเทรดนิดเดียว แล้วก็มีโอกาสประสบความสำเร็จเนี่ยน้อยมากกว่าโยนเหรียญอีก นั่นก็คือมีโอกาสแค่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ด้วยหลักความน่าจะเป็นแล้ว มันอาจจะมีนักลงทุนประมาณสัก สองร้อย คนในกลุ่มเนี่ยที่สามารถทำกำไรได้ติดต่อกัน ห้า ปี นักลงทุนเหล่านี้ก็จะได้รับการยกย่องว่าเป็นอัจฉริยะทางการเงิน อัจฉริยะทางการตลาด ระบบของเขาก็จะได้รับการสรรเสริญเยินยอ แล้วก็ผู้คนอยากขอคำแนะนำเรียกอาจารย์เรียกกูรู แต่แท้จริงๆแล้วเนี่ยความสำเร็จของพวกเขาเนี่ยก็อาจจะเป็นแค่การเรียงตัวกันของความโชคดีแบบสุ่มเท่านั้นเอง เมื่อกี้เราได้รู้จักมาตินไปแล้วนะครับ ก็เป็นตัวละครที่เขาสะท้อนถึงคนที่หลงไปกับความสุ่มเนาะ แต่ตัวอีกแต่ตัวละครอีกคนหนึ่งนะครับ ชื่อ Nero Tulip นะครับ ตัวนี้ เป็นตัวละครหนึ่งที่เขาบอกว่าเขาใช้ชีวิตอย่างอนุรักษ์นิยม เข้าใจความเสี่ยงอย่างดี เข้าใจบทบาทของความสุ่มความแรนดอมที่มันเกิดขึ้นเนี่ย แล้วก็ทำให้ตัวเขาเองเนี่ยวางรากฐานวางเงินจำกัดความเสี่ยงได้ โดยที่ไม่หวังโชคหวังดวง จะว่างั้นเถอะลงทุนก็ลงทุนในพวกพันธบัตรรัฐบาล ซึ่งเป็นตัวแทนที่จะบอกว่าอันเนี้ยที่เขาร่ำรวยแล้วเงินของเขาเติบโตเพราะเขาเลือกการลงทุนที่มันเป็นเหตุเป็นผล ซึ่งตรงข้ามกับมาตินเลย ทั้งสองตัวเนี่ยก็เป็นตัวแทนที่เขากำลังจะบอกว่าคนหนึ่งอาศัยอยู่กับโชคกับดวงนั่นแหละเหมือนมาตินลิงมาตินจอมแม่นเนาะกับนิวโรทิวลิปที่เป็นตัวแทนของ skill และทักษะ อันนี้คือความแตกต่างที่เขาจะยกให้เห็นผ่านตัวละครทั้งสองแบบเนาะมาดูอีกบทหนึ่ง survivorship bias นะครับ ก็คือเราเนี่ยจะเห็นแต่ผู้อยู่รอด ไม่ได้เห็นผู้ตายเนาะซึ่งตัว bias ตัวเนี้ยมันทำให้เราเห็นเฉพาะคนที่ประสบความสำเร็จแล้วก็อยู่รอด แต่ในมุมที่คนล้มเหลวไปกี่คนมากมายเท่าไหร่ หรือหายไปจากตลาดเท่าไหร่เนี่ยเรามองไม่เห็นเลย ตัวทาเล็บเองเนี่ยเขาเรียกว่า survivorship bias ซึ่งผลของมันเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยประเมินความน่าจะเป็นของความสำเร็จสูงเกินจริง เขายกตัวอย่างหนุ่มน้อยคนหนึ่งอายุ ยี่สิบ สอง ตอนนี้เขาออกมาพูดต่อสาธารณชนว่าเขาร่ำรวย สาม ล้านดอลลาร์จากการเล่น Russian Roulette เล่นกับตัวมาเฟียด้วยนะ <laughs> เล่นกับมาเฟียที่คุมบ่อนอยู่ เขาบอกว่าเคล็ดลับของเขาก็คือก่อนที่เขาจะทอย Russian Roulette เนี่ยเขากระพริบตาสามครั้งแล้วก็ตบมือ แล้วเขาก็รวยอย่างนี้เลย <laughs> แล้วผลที่ออกมามันก็คือการที่เขาชนะ สาม ครั้งติดกันครั้งละ หนึ่ง ล้านได้ สาม ล้านดอลลาร์ ซึ่งตัวทาเลบเองบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าตามความน่าจะเป็นเนาะมันจะมีหนุ่มน้อยที่ไม่ได้เป็นแบบหนุ่มน้อยคนนี้อีก สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งพวกนั้นเนี่ยตายก่อนละไม่ว่าจะเป็นเล่นแพ้ก็ตาม หรือว่าไปกินเงินมาเฟียแล้วโดนมาเฟียยิง หรือโดนมาเฟียเก็บก็ตาม แต่สิ่งที่เราเห็นคืออะไรครับ หนุ่มน้อยคนนี้รวยได้เพราะเล่น Russian Roulette และสิ่งที่เขาทำก่อนเล่น Russian Roulette ก็คือกระพริบตาสามครั้งแล้วก็ตบมือ ซึ่งเขาก็เปรียบเทียบเหน็บแนมเนาะ เวลาที่เราได้ยินแบบนี้เราก็จะเชื่อ แล้วก็จะมีคนที่ไปกระพริบตาสามครั้งแล้วก็ตบมือก่อนทอย Russian Roulette เนี่ยอีกเป็นล้านล้านคนเลย เพราะว่าหนุ่มน้อยคนนี้ออกมาแชร์เทคนิคของเขา หรืออีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวทาเลบเนี่ยยกตัวอย่างมาอีกอันหนึ่งก็คือ หนังสือเรื่อง The Millionaire Next Door เนี่ยที่พยายามสรุปคุณสมบัติว่าคนที่รวยทั้งหลายเนี่ยหรือคนที่ประสบความสำเร็จทั้งหลายเนี่ยเขามีคุณสมบัติยังไงทำไมเขาถึงรวย ซึ่งตัวทาเลบเองบอกว่าหนังสือเล่มเนี่ยมันมี bias แบบที่เขาพูดถึงเนี่ยซ้อนอยู่สองชั้นเลย อันแรกก็คือหนังสือเล่มเนี่ยเลือกที่จะไปศึกษาเฉพาะคนที่เป็นคนรวยในปัจจุบัน โดยไม่สนใจคนคนกลุ่มที่เคยลงทุนแล้วผิดพลาดแล้วหมดตัว อันนี้คือชั้นแรก ชั้นที่สองก็คือ หนังสือเล่มนี้เขียนขึ้นในช่วงตลาดที่มันอยู่ในช่วงตลาดหุ้นขาขึ้นครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์ มันก็เลยทำให้ดูเหมือนว่ากลยุทธ์พวกนี้มันทำให้ประสบความสำเร็จนะครับ แต่หากสมมุติถ้าเปลี่ยนช่วงเวลาบ้างล่ะ ถ้าไปเขียนในช่วงที่ตลาดซบเซาบ้างล่ะ เขาบอกว่าผลลัพธ์เนี่ยมันจะแตกต่างกันลิบลับเลย แต่สุดท้ายเรามักจะเห็นแค่ผู้ชนะเท่านั้น แต่เราก็ไม่ได้เห็นผู้แพ้ที่หายออกไปจากระบบเท่าไหร่ อาจจะเป็นล้านล้านคนเลยก็ได้นะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ เขาให้ชื่อตัวละครว่า มาร์คและเจเน็ตนะครับ มาร์คและเจเน็ตเนี่ยเป็นสามีภรรยานะครับ อยู่อาศัยอยู่ในถนนพาร์คอเวนิวซึ่งเป็นช่วงที่รวยมากๆ เป็นกลุ่มคนรวยติดอันดับโลกเนี่ยมาอยู่รวมกันในนิวยอร์ก ซึ่งตัวมาร์กเองเนี่ยก็เป็นทนายที่ประสบความสำเร็จอย่างมากเลย มีรายได้ ห้าแสน เหรียญต่อปี ซึ่งถือว่ารายได้ระดับนี้ถือว่าสูงมากและเมื่อเทียบกับประชากรทั่วไป แต่ในสายตาของเจเน็ตเนี่ยที่เป็นภรรยาเขาเนอะกลับมองรู้สึกว่ามาร์กเนี่ยเป็นสามีที่โคตรล้มเหลวเลย เพราะเจเน็ตอยู่ในพาร์คอเวนิวซึ่งมองไปรอบๆแล้วเนี่ยเพื่อนบ้านของเขาที่อยู่ในบ้านอยู่ในคอนโดพวกนั้นเนาะ ล้วนแต่เป็นผู้บริหารระดับสูง เป็น trader ของ Wall Street หรือเป็น เจ้าของกิจการที่ร่ำรวยเป็นร้อยล้านพันล้าน เพราะฉะนั้นเจเน็ตเนี่ยก็มองมาร์คไปเปรียบเทียบกับคนกลุ่มที่ อยู่รอบข้างที่เป็นคนที่ประสบความสำเร็จมากๆระดับโลกทั้งหลาย แล้วก็แถวๆนั้นไม่มีใครล้มเหลวเลย เพราะคนล้มเหลว คนที่ไม่สามารถสร้างรายได้ระดับนั้นก็ไปอยู่แถวนั้นไม่ได้ มันก็เลยทำให้เจเน็ตเนี่ยมองสามีตัวเองว่าเป็นคนล้มเหลวไปซะแล้ว ซึ่งผลจากการมองอย่างนี้ทำให้เจเน็ตเนี่ยมีความทุกข์มากเลย เพราะว่าทำไมบ้านเราไม่รวยเหมือนบ้านอื่น ทั้งๆที่ตัวเองก็ดีกว่าคนอื่นต้องเยอะแยะมากมายแล้ว หรืออีกตัวอย่างหนึ่งนะครับที่ทาเลบเอามายกตัวอย่าง bias ของเขาเนี่ยก็คือ เขาสมมุติว่าให้ลิงเนี่ยนั่งพิมพ์ดีดต่อหน้าพิมพ์ดีดนะเป็นล้านๆตัวเลยนะ แล้วก็สุ่มกดเครื่องพิมพ์ดีดกดไปเรื่อยๆ อยู่ดีๆมีลิงตัวหนึ่งพิมพ์บทกวีออกมาได้สมบูรณ์แบบ เขาใช้คำว่า อีเลียดนะ แต่เราก็ไม่รู้จักหรอก อีเลียดคืออะไร สมมติอ่ะลิงพิมพ์ประโยคที่เป็นภาษามนุษย์ออกมาได้สักประโยคหนึ่งเรียบร้อย คนก็จะแห่ไปถามว่าลิงตัวนี้ทำได้ยังไง ทำไมทำออกมาได้สมบูรณ์แบบ ลิงตัวนี้เคยเกิดเป็นอะไรมาก่อนหรือเปล่า หรือลิงตัวนี้ทำไมมีอัจฉริยภาพขนาดนี้ จริงๆที่สิ่งที่เขากำลังจะสื่อก็คือ จริงๆมันเป็นแค่ฟลุกแค่นั้นเอง มันเป็นแค่แรนดอมออกมา ซึ่งถามว่าคนเนี่ยก็จะสนใจแต่ไอ้ลิง ตัวเนี่ยที่พิมพ์ออกมาเป็นประโยคได้สวยงาม แต่คนเคยไปสนใจไหมว่าอีกล้านล้านตัวที่พิมพ์ข้อความออกมาไม่เป็นประโยค ข้อความไร้สาระทั้งหลายเนี่ยเขาเป็นยังไง ทั้งหมดนี้เป็นตัวอย่างที่เขากำลังจะพยายามเล่าว่า survivorship bias เนี่ยมันคืออะไร ก็คือ เราเนี่ยมักจะประเมินความสามารถของคนที่อยู่รอดเนี่ยสูงเกินไป ซึ่งทั้งที่จริงแล้วมันอาจจะเป็นการฟลุกออกมาก็ได้ อาจจะเป็นหนึ่งในล้านล้านที่มันอยู่ดีๆประสบความสำเร็จขึ้นมาก็ได้ แต่คนก็มักจะไปเยินยอ แล้วก็ไปเชื่อถือให้ความสำคัญกับผู้รอดชีวิตคนนั้น มากเกินจริงนะครับ อันนี้บทนี้ที่เขาพยายามจะสื่อเนาะ สำหรับแนวคิดอีกอันหนึ่งที่สำคัญ ในหนังสือเล่มนี้คือเรื่องของ Black Swan หรือเรื่องหงส์ดำ เราอาจจะเคยได้ยิน Black Swan ในฐานะของเหตุการณ์ที่มันไม่เคยเกิดขึ้น แล้วอยู่ดีๆมันเกิดขึ้นมาใช่ไหม จริงๆมันกำลังจะอธิบายเรื่องนี้แหละ ผมค่อยๆเล่าให้ฟังนะครับ ลองนึกภาพนะครับว่าจริงๆแล้วเราเคยเห็น แล้วก็เราเข้าใจว่าหงส์เนี่ย มันเป็นสีขาวมาตลอดชีวิตเลยใช่ไหม เป็นร้อยเป็นพันตัวกี่หมื่นตัว มันก็เป็นสีขาวหมด เพราะฉะนั้นในมุมมองในพาราไดม์ของเราเนี่ย หงส์ทุกตัวต้องเป็นสีขาว แล้วสมมติวันหนึ่งนะฮะเราไปต่างประเทศไปในถิ่นที่เราไม่เคยไปแล้วอยู่ดีๆเนี่ยเราไปเจอหงส์ตัวหนึ่งสีดำแค่ตัวเดียวนะการที่เราไปพบหงส์ดำตัวเดียวเนี่ย มันก็เพียงพอที่จะหักล้างความเชื่อทั้งหมด ที่ว่าหงส์ทุกตัวเป็นสีขาวออกไปทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นหงส์ดำในบริบทที่คุณทาเลบกำลังพูดถึงก็คือเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์ในประวัติศาสตร์เราไม่เคยเห็นเหตุการณ์นี้มาก่อนเลย แต่ มันไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีโอกาสเกิด เพราะฉะนั้นการที่เราอยู่ในตลาดแล้วเราก็เข้าใจว่าตลาดไม่เคยเป็นแบบนี้เลย อย่างสมมุติเราบอกว่าตลาดหุ้นลงทีพันจุด เราก็ไม่เชื่อหรอก เพราะตลาดมันไม่เคยทำแบบนี้มาก่อน แต่ถ้าวันไหนวันหนึ่งที่มันมีปัจจัยที่บอกว่าตลาดหุ้นลงทีเดียวพันจุดขึ้นมา มันจะเปลี่ยนแนวคิดของเราไปตลอดเลย สิ่งที่เขากำลังจะบอกว่าไอ้สิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเนี่ย มันอาจจะเกิดขึ้นจากการไปพบหงส์ดำตัวเดียวก็ได้ ซึ่งมันจะเปลี่ยนความคิดของเราไปทั้งหมดเลย พลิกเขาเรียกว่าพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลย สิ่งที่เขากำลังจะบอกก็คือ อย่าไปมั่นใจอะไรมาก สิ่งที่เราไม่เคยพบเคยเห็น ไม่ใช่ว่ามันไม่มีโอกาสจะเกิดขึ้น แล้วถ้าเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะฮะ แล้วถ้าเราไม่มีการเตรียมความเสี่ยง เราไม่ได้เตรียมความพร้อมเอาไว้นะครับ ผลกระทบมันจะรุนแรงมากๆเลย มาอีกเรื่องหนึ่งที่อธิบายยากนะ ผมลองอธิบายเพื่อนๆเข้าใจหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เรื่อง skewness นะครับ เรื่องของความไม่สมมาตร มันคือการที่ ผลลัพธ์ไม่ว่าจะเป็นกำไรหรือขาดทุนก็แล้วแต่เนาะ มันไม่ได้กระจายเท่าๆกันทั้งสองข้าง มันไม่ได้เหมือนตาชั่งแบบนั้นที่มันจะสมดุลกันไป ซึ่งปัญหาหลักที่เรามักจะเจอเราจะชอบสับสนกัน ระหว่าง โอกาสที่จะเกิด นะครับ อันนี้คือ probability นะกับผลลัพธ์ที่คาดหวัง เรามักจะชอบเอาไปรวมกันอยู่นะครับ โอกาสที่มักจะเกิดเนี่ย มันหมายความว่ามีโอกาสแค่ไหนที่มันจะเกิดขึ้น เช่น มีโอกาสสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่หุ้นจะขึ้น แต่ผลลัพธ์ที่คาดหวังเนี่ย มันคือถ้ามันเกิดขึ้นจริง หรือเกิดขึ้นไม่จริงเนี่ย เราจะได้หรือจะเสียเท่าไหร่ อันนั้นคือผลลัพธ์ที่คาดหวัง ซึ่งเขาบอกว่าสิ่งที่เราควรสนใจเนี่ย มันคือควรสนใจผลลัพธ์ที่คาดหวังมากกว่า เพราะว่าโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย มันอาจจะเกิดขึ้นมาก แต่ว่าอาจจะได้กำไรน้อย แต่ว่าถ้าโอกาสที่เกิดขึ้นน้อย มันอาจจะให้ผลกำไรที่มากก็ได้ เพราะถ้าเรามัวแต่ไปมองโอกาสที่มันจะเกิด เราก็จะ bias อยู่หน้าเดียวเนาะ แต่เราไม่ได้ไปดูผลลัพธ์ที่คาดหวังเลยว่าถ้ามันเกิดแบบนั้นแล้วเราจะได้กำไรเท่าไหร่ แต่ว่าสมมติถ้ากลับกันล่ะ เมื่อกี้ เจ็ดสิบ สามสิบ ใช่ไหม ถ้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสขึ้น เราเล่นขึ้น มันให้ Risk reward แค่หนึ่ง แต่ว่าถ้ามันลงล่ะ มันอยู่ในส่วน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันจะเกิดขึ้น แต่ว่าเวลาถ้าลงทีมันให้หนึ่งต่อร้อย อันนี้แหละที่เขากำลังจะสื่อว่าสิ่งที่เราควรจะสนใจก็คือควรสนใจ reward ที่มันจะได้มากกว่า อันนี้ผมพยายามเล่าแล้วก็อธิบายให้ฟังง่ายๆเนาะ ยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งนะครับ เขาพูดถึงเรื่องคุณสตีเฟนกาว คุณสตีเฟนเนี่ยถูกวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งเนาะ ซึ่งตัวเขาเองรู้ดีว่าคนที่จะมีชีวิตรอดหลังจากได้รับการวินิจฉัยแบบเขาแล้วเนี่ย จะอยู่ต่อไปได้เฉลี่ยนะ อยู่ต่อไปได้อีก แปด เดือน มันหมายความว่าพอเฉลี่ยกันแล้วเนี่ย แปด เดือนตาย แต่คุณสตีเฟนศึกษามากกว่านั้นนะฮะ เขาเป็น นักวิทยาศาสตร์เนาะเพราะฉะนั้นเขาไม่ยอมเชื่อตัวเลขอะไรง่ายๆ กลับไปดูในงานวิจัยพบว่าคนรอดชีวิตเนี่ยเยอะนะไม่ใช่ทุกคนแปดเดือนตาย มันหมายความว่าไอ้คนที่ตายเนี่ยพอวินิจฉัยเสร็จปุ๊บตายเลยตายเร็วมาก แต่คนที่รอดเนี่ยก็รอดแล้วก็ใช้ชีวิตได้นานเหมือนปกติเลย แต่พอเอาจับมาเฉลี่ยกันแล้วเนี่ยนะครับปรากฏว่ามันได้ที่แปดเดือนตัวเลขนี้กำลังจะบอกอะไรเราตัวเลขนี้มันคือ skewness ก็คือความกระจายตัวที่มันไม่สมมาตรไม่เท่ากันซึ่งถ้าเราไปดูในนั้นมันอาจจะแตกต่างกันมากก็ได้แต่เราไปเชื่อไปแล้วว่าค่าเฉลี่ยตรงกลางสำคัญกว่าจริงๆแล้วเราควรเข้าไปดูในสถานการณ์จริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นมากกว่าที่จะเชื่อตัวเลขที่เป็นตัวแทนเหตุการณ์นั้นๆซึ่งตัวทาเลบเองต้องการจะทำให้เราเข้าใจว่าสิ่งสำคัญมันไม่ใช่ว่ามันจะเกิดขึ้นบ่อยแค่ไหนหรอกแต่มันคือถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ยเราจะได้เท่าไหร่หรือเสียเท่าไหร่และผลกระทบมันจะรุนแรงแค่ไหนอันนี้ต่างหากที่สำคัญเพราะนี่คือหัวใจของการจัดการความเสี่ยงที่ดีและถ้าเทียบกับสไตล์การเทรดของทาเลบเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็จะยอมขาดทุนเล็กๆน้อยๆบ่อยๆแต่เวลาชนะชนะให้เป็นโฮมรันนั่นเองก็คือ Risk reward เยอะๆเลยอันนี้สิ่งที่เขากำลังจะอธิบายนะผมพยายามอธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะและอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ทาเลบพูดถึงนะครับเขาให้เรารู้จัก noise กับ signal ในโลกปัจจุบันเนี่ยเขาบอกว่ามันเต็มไปด้วยข้อมูลข่าวสารจำนวนมหาศาลมากๆเลยทั้งข่าวทั้งสื่อแล้วก็ข้อมูลการเคลื่อนไหวของตลาดมีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยทาเลบบอกว่าข้อมูลส่วนใหญ่ที่เราเห็นเนี่ยส่วนมากเป็น noise ก็คือเป็นเสียงรบกวนมากกว่าที่จะเป็น signal ที่มีความหมายที่มันเป็นอย่างนี้เพราะว่าสมองมนุษย์เนี่ยมันมีสัญชาตญาณเนาะในการไปสร้างรูปแบบพยายามที่จะสร้างรูปแบบหรือสร้างความหมายจากสิ่งต่างๆที่เจอถึงแม้ว่ามันจะไม่มีอยู่จริงให้มันออกมาเป็นจริงได้ซึ่งข่าวสารในตลาดส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นแบบนั้นเขาบอกว่าให้เราลองนึกภาพเวลาที่เรามองท้องฟ้าเนาะเราเห็นก้อนเมฆแล้วเราก็จินตนาการเป็นรูปต่างๆนะครับเหมือนที่เราได้รับข่าวสารน่ะก็คือมนุษย์ไปแปลงไอ้พวกนี้ให้มันเป็นข้อมูลแปลงให้มันเป็นข่าวสารที่ให้เราเอามาใช้ในตลาดนักข่าวนักวิเคราะห์ทั้งหลายก็พยายามจะสร้างเรื่องราวเพื่ออธิบายการเปลี่ยนแปลงของราคาหุ้นในแต่ละวันว่ามันจะเป็นแบบนั้นจะเป็นแบบนี้เพราะอันนู้นเพราะอันนี้แต่ตัวทาเลบเองเนี่ยเขาบอกว่าการเคลื่อนไหวของราคาหุ้นส่วนใหญ่ไม่ได้เชื่อมโยงกับ fundamental ที่แท้จริงด้วยซ้ำและแถมตัวนักข่าวพวกนี้ที่ถูกคัดเลือกเข้ามาเป็นนักข่าวนะเขาถูกคัดเลือกมาเพราะอะไรเพราะความสามารถในการสื่อสาร หรือความรู้ที่เกี่ยวกับตลาด แน่นอนถ้าเป็นนักข่าวก็ถูกคัดเลือกมาด้วยความสามารถในการสื่อสารอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราจะไปเชื่ออะไรกับนักสื่อสาร เราจะบอกประมาณนี้เนาะ เพราะนักข่าวเขาสนใจอะไร เขาสนใจแค่ข่าวของเขาได้รับไวรัลหรือเปล่า เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจหรือเปล่า มากกว่าความถูกต้องของข้อมูลข่าวสารอีก นี่คือหน้าที่ของเขา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาพยายามบอกก็คือข่าวสารอะไรที่เรารับรู้ปัจจุบันเนี่ย เราจะเชื่อถือมันได้มากน้อยแค่ไหน สิ่งที่เราจะได้จากตรงนี้ก็คือเราควรหาอะไรที่มันเป็น information จริงๆ ที่ไม่ใช่ว่าข่าวจะเล่นอะไรอะไรเป็นกระแสแล้วก็ไปเทรดตามนั้น ซึ่งอันนั้นเขาบอกว่าเป็น noise ทั้งหมดเลยเนาะ บทสรุปนะครับสำหรับหนังสือเล่มนี้คืออะไร ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ อันดับแรกเลย จงยอมรับว่าเราไม่ได้รู้ไปหมดทุกเรื่อง แล้วก็ต้องกล้าที่จะตั้งคำถาม เขาบอกว่าอย่าไปมั่นใจในความรู้ของตัวเองมากเกินไป ให้พร้อมที่จะสงสัย แล้วก็ตั้งคำถามกับสิ่งที่เราคิดว่าเรารู้ดี เหมือนกับนักปรัชญาคาร์ล พอปเปอร์เนี่ยที่บอกว่าเราไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าทฤษฎีนั้นถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้หรอก แต่เราสามารถพิสูจน์ได้ว่ามันผิด เพราะฉะนั้นเราต้องมีจิตใจที่เปิดกว้างยอมรับ Open Mind นั่นเองนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงความคิดทันที ถ้ามีหลักฐานใหม่ๆ โดยไม่ต้องอายนะครับ ซึ่งตัวทาเลบเองเนี่ยยกย่องจอร์จโซลอสนะนะครับ ว่าโซลอสเนี่ยมีมีทักษะแบบนี้ ไม่มั่นใจตัวเองเกินไป พร้อมที่จะเปิดรับทันที ถ้ารู้ว่าตัวเองผิดเนาะ สองนะครับ เขาบอกว่าให้ใช้หลัก ปาสกาลเวเกอร์ ในการในการบริหารความเสี่ยง ซึ่งแนวคิดนี้เขาสอนว่าให้ใช้สถิติหรือข้อมูลในอดีตเนี่ย เพื่อใช้ในการคาดการณ์เชิงบวก มันหมายความว่าถ้ามันเคยเกิดแล้วสำเร็จมาก่อนแล้ว ก็อาจจะสำเร็จอีกในอนาคต แต่เขาบอกว่าห้ามเด็ดขาดเลย อย่าใช้สถิติและข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการความเสี่ยง หมายความว่าถ้าเป็นในเชิงบวกเนี่ยเราสามารถคาดการณ์แบบนั้นจากอดีตได้ แต่ถ้ามันเป็นเชิงลบเนี่ยหรือว่าการบริหารความเสี่ยงเนี่ย เฮ้ย เมื่อก่อนลงทีไม่เคยเกินพันจุดหรอก เราอย่าเอาแบบนั้นมาใช้ สถิติแบบเนี้ยใช้ได้ในการคาดการณ์เชิงบวก เคยขึ้นทีพันจุด อ่ะ เอาไว้คาดหวังได้ แต่อย่าเอามาใช้บริหารความเสี่ยง ต้องจำกัดความเสียหายสูงสุดเท่าที่เรายอมรับได้ ไม่ใช่จากสถิติในอดีต เพราะเราคุยกันเรื่อง Black Swan แล้วใช่ไหม หงส์เป็นสีขาวสิ ไม่เคยมีสีดำหรอก แต่พอเจอหงส์สีดำปุ๊บ ทฤษฎีว่าหงส์สีขาวมากี่ร้อยกี่พันปีไม่รู้อะ โดนลบล้างทิ้งไปหมดเลย สะท้อนเรื่องนี้เหมือนกัน การที่ลงทีพันจุด ลากทีสองพันจุด ไม่เคยเกิดขึ้นในอดีต ไม่ต้องไปสนใจมัน ไม่เคยเกิดไม่ใช่ว่าจะเกิดไม่ได้ เราต้องยอมรับความเสี่ยงเท่าที่เรายอมรับได้เท่านั้น เพราะฉะนั้น stop loss สำคัญ สุดท้ายนะครับ เขาอยากให้เราฝึกฝนสโตอิก หรือการทำใจให้สงบ เมื่อไอ้ความสุ่มทั้งหลายเนี่ยมันพาเรื่องร้ายๆมา การที่เรามีจิตใจที่สงบเนี่ยมันช่วยให้เราเผชิญหน้ากับความทุกข์ได้อย่างมีสติ สโตอิกสอนให้ มุ่งเน้นไปสิ่งที่เราสามารถควบคุมได้ นั่นก็คือตัว response ของเรา หรือทัศนคติของเราที่จะเกิดขึ้นกับเรื่องนั้น เพราะเราควบคุมเหตุการณ์อย่างอื่นไม่ได้ ควบคุมภายนอกไม่ได้ แต่เราควบคุมการตอบสนองของเราเองได้ เพราะฉะนั้นเขาอยากให้เราฝึกจัดการอารมณ์ ให้เรามีสติ ไม่ปล่อยให้ความรู้สึกมาครอบงำการตัดสินใจเนาะ บทสรุปสุดท้ายของหนังสือนะครับ ก็คือหนังสือเล่มนี้ไม่ได้สอนให้เราเอาชนะตลาด แต่สอนให้เราไม่หลอกตัวเอง แล้วก็ให้ยอมรับว่าความสำเร็จเนี่ย จริงๆมันอาจจะมีโชคเข้ามาเกี่ยวข้องมากกว่าที่เราคิดเนาะ อย่าพยองเกินไปว่าเราเก่ง อย่าพยองเกินไปว่าเรามีฝีมือ และการที่เราล้มเหลวจริงๆมันก็อาจจะไม่ใช่เราไม่เก่งไม่มีความสามารถเสมอไป บางทีมันก็เป็นแรนดอมของตลาดเนี่ย ซึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นได้ และสิ่งสำคัญที่เขาอยากให้เราตระหนักรู้เลยก็คือเราอยู่ในโลกที่มันเต็มไปด้วยความสุ่มมากกว่าที่เราคิดนะ การที่เรารู้จักตัวเอง humble จัดการความเสี่ยงและไม่เชื่อทุกสิ่งที่ที่ตาเห็นเนี่ยจะช่วยทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างมีสติและยั่งยืน ผมสรุปไว้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะฮะ เรื่องนี้มันอาจจะหนักแล้วก็ยากหน่อยนะครับ ขออภัยถ้าผมอธิบายได้ไม่เข้าใจนะครับ เพื่อนๆสามารถหาต้นฉบับหาหนังสือมาอ่านกันได้ อันนี้สรุปเป็นไอเดียก็แล้วกันเนาะ สำหรับใครชอบแนวทางของช่องนะครับ ช่องเรามีระบบ Membership เรียบร้อยแล้ว สมัครเข้ามาเป็นสมาชิกกันได้นะ ถือเป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยจาก Super Thanks ก็ขอบพระคุณมากนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามในวันนี้นะครับ ถ้าใครสนใจอยากจะเปิดพอร์ตกับ IC Market ลิงก์อยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้ว ถ้าสมัครแล้วทักมาบอกผม เดี๋ยวผมดึงเข้ากลุ่ม Thank you Video นะครับ ลาไปก่อนสำหรับวันนี้แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ